ขึ้นตาชั่งได้ติ
ขึ้นตาชั่งเลยแม่นบอกคุณหมอ ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นตาชั่งเลย
ดีครับ ครับ
มาลุ้นน้ำหนักพี่ปี ขึ้นตาเด้อคนจะขึ้น ปีใหม่ค่ะยับเข้าไปกลางๆ
เดี๋ยวเอากล้วยก่อน เอา มาดิเย็นหน่อย
<laughs> เอาเทลงไว้หลายๆแม่เอาเทลงไว้หลายๆ
เอา ไปมา
<laughs> เอาเน่ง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  เท่าไหร่
1060
1060
นะ13 เมตรค่ะ
เอา1060นะคะของพี่ปี
เอา
ปาด นักหอดอยู่ตัวนี่
ไป
แล้ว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 มา
แคลเซียมเนาะ
พี่เดือนบัดนี้พี่เดือน
จากครับ
มีวิซีตรงนั้นไหม
ได้ช่วย
ค่ะ
เป็นรถงามเลยย้ำลงไม่อยากลง
ปกติทุกอย่างโอเค
รถมัน
พี่ปี
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
เรียบร้อยค่ะปีใหม่
ฮะ
เหลือพี่เดือนเดี๋ยวรับยาตรงนู้นค่ะ
ตรงไหนคะ
ตรงทางนี้ไหม
อ๋อ
รับค่ะรับค่ะมีวิซีตรงนั้นไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำหนักพี่เดือนกัน
อ้าว
นี่พี่เดียวหมดเลยครับ อันนี้
เป็นชื่อแล้วก็
แต่มา10 เม็ด
คุณค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอ เพราะว่าของลุงพอเดินมาไม่ได้เนาะ
เอ๊ะถุงวิซีเหลืออยู่ใช่ไหมที่บ้าน
วิตามินซีเหรอ เหลืออยู่
เดี๋ยวค่อยเอาลงไปให้ใหม่ละกัน
โอเค เอาพี่ให้พี่เดือนขึ้นเลยบอก
อยากเอาเด้อ ขึ้นเลยค่ะพี่เลินลงไม่ได้ใช่ไหม
ผมได้
<laughs> คุณหมอไปรับหน่อยวะลงไม่ได้อะ <laughs>
สีตัววงเดือน
ไป
แล้วก็เดี๋ยวหมอไปหาที่บ้านนะคะ
เอานิ่งเอา
จุ๊บครับ
เรามาลุ้นน้ำหนักพี่เดือนกัน
เอา
1960
โอ้1960ของพี่เดือน
ที่
24 เมตรค่ะ
มันมาตั้งมันคือ2 ตันบ่
ของลง
ป่วยมั้งเมื่อกี้ ป่วยเมื่อกี้ก็เลยน้ำหนักลด
โอ้ยลดไป40 โลนึงดอก กี่ออกกับเบิดละ40 กิโล
<laughs>
ได้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวนั่งรอ
ครับ จ้า
ของคุณเดือน
จ้ะ
เหมือนกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
วงเดือนรับยาทุกอย่างเลยนะคะใส่พยาธิแล้วก็วิตามิน แคลเซียม
ที่ในกระเป๋างานครับ
อันนี้ตรงนี้กระเป๋า
ตอนนี้ปกติดีไหมคะพี่เดือน
ดีครับผมปกติ
โอเค เดี๋ยวรอเอายา
อีก 40 กิโลถึง2 ตันพี่เดือนสุดหล่อ
ด่างก็คืออยู่ของเนาะ
ฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่เดือน น้ำหนักลดนะคะตอนป่วย
อ๋ออันข้างหลังนะอันนี้คือเจ้าอยู่
ฮะ
อันข้างหลังกูละ
เดี๋ยวคุณหมอให้เพิ่นลงมา
วานไหว้เดือนเลย
มึงจง ฮะจงเพื่อนนี่สิ
เฮ็ดคือได้ดิ
จงเฮ้ย
<laughs>
เอา
พี่ปีติดึงเตาอันนี้ได้อุ้ย
ดึงเต้นแลนลีนี้มาท่านเด้เจ๊
หนีบ่ทันเด้อ
อยากไปจะ
ซื้อเมียข่อยนี่บ่
แม่นถาวรนั่นละ
นี่ก็วงเดือน
วงเดือนตอนนี้
เรียนมาท่านเด้
หมอออกบ่ทันได้สิบอก
โอเคขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ยาสีเขียวถ่ายพยาธินะคะ กินให้หมดเลยนะคะ
จ้า
ส่วนวิตามินก็แบ่งกินตามหน้าซองเลยนะคะ ปีใหม่5 เม็ดใช่ป่ะปกติกินเท่าไหร่5 หรือ 10
ก็ตามหน้าซอง
ได้ไม่เป็นไรกิน โอเคเรียบร้อยค่ะ
เอาลงทะเบียนด้านนี้เลยครับ มีใครมา
สวัสดีค่ะ
ทำไมนุ่นรอรถกันแล้วรถมันอยู่
ตัวเล็กตรงกลางหนึ่ง
ไม่อยู่ใส่ใต้ท้องรถติ
นี่นาลามองทางข้างบนทางประตู
โซเฟอร์รถบ่เรียบร้อยเลย
อ๋อจะไปเสีย
ใส่อยู่หม่องใดก็
นั่นจะมองเห็นบ่ประตูเปิดนี่ประตู บันไดลงบันไดลงข้างหลัง ลาดมาใส่
หนุนข้างหน้าหรือข้างหลัง
ไดก็ได้โอ้ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยคุณแม่นั่นกลาง ได้ช่องเลย
รอดนี่ติ
รอนั่นไว้ละดันมาทักพี่ดันมาติดต่อดัน ดันมาติดอ่ะ รถก็มีพี่ผู้
โอ้ยบ่เคยได้หนุนล้อรถจักเทีย หนุนแตะหัวผัว พี่เดือนขึ้นไปแล้วพี่เดือนขึ้นก่อนนะคะแล้วก็พี่ปีตามไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะแป๊บเดียวค่ะแค่มาชั่งน้ำหนักเฉยๆ พี่เดือนน้ำหนักลดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวขึ้นให้พี่เดือนผูกแล้วก่อนย่านแต่บ่ได้ขึ้นแต่น้อนางงาม มันย่ำให้ลงแล้วบ่เอาสินั่งโชว์เอานั่งนั่ง นั่งนั่งรอพี่เดือนก่อน
มาไปไปไป ไป
เอากล้วยติมให้มา
มา
ตอนนี้ช้างก็เริ่มทยอยมานะคะ ใช่ นั่งรอกินหญ้าถาโอ้แซ่บแซ่บแซ่บหญ้าแซ่บหญ้าพะนะ
เฮ้ย
ดาวไม่ได้มานะคะเพราะว่าดาวไม่ได้อยู่ในโครงการนี้ค่ะ ดาวอยู่คนละโครงการนะคะดาวอยู่ของอบจ.ส่วนพี่ปีกับพี่เดือนของเราอยู่ของสวนสัตว์นะคะก็แม่ต่ายนะคะอยู่สวนสัตว์นะคะ
มาเห็นไหม
ไตมาหาเมเฮ็ดหยังกินหญ้าไปวะ ไปขึ้นไป ขึ้นรถไปขึ้นรถ
มา
โอ้ใช่ค่ะอ้วนอยู่กับแม่โมท้องค่ะแม่โมท้องมา เอาคือขึ้นไล่ขางจังสันเนาะลูกสาวข่อย <laughs> ไปน้ำพ่อไปน้ำพ่อโอ้ ฟ้าวแห้ง โอ้ อันนี้คือแม่ของพี่บุญโชคนะคะนี่แม่ของพี่บุญโชคนะคะกำลังจะขึ้นตาชั่งนะคะ แม่ของพี่บุญโชค นึกว่าพี่ปีเขาจะบ่หอดตันหอดอยู่เด้ ขึ้นแล้วนะคะขึ้นรถแล้วนุ่น เตรียมตัวกลับบ้านแล้วบอกหมูอ้วน เราจะกลับกันแล้ว มาแป๊บเดียว พี่เดือน19นะคะ1996บอกแมนบอพอเลิ่น ดูคลิปตอนต้นๆเลยนะคะเพราะว่า เก้า66 966เพราะว่ามันขาดไป4สวัสดีค่ะ ใช่ใช่พี่เดือน 1,960ส่วนพี่ปีนี้เท่าใดเนาะ1,900โอ้ความจำแม่สมกับบ่ค่อยดีว่าละตัว โอ้ ตะโตะนี่ก็นักละคักละเด้อนี่ <laughs> ตะเคาะเด้อ จบเรื่องนะ ใช่ใช่ใช่พี่ปี1,060ใช่ค่ะใช่ค่ะ เออ บัดทีนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เอาไม่ออกเลยเด้อ ไปขึ้นรถกลับบ้านก่อน เปิดประตูได้บ่น้อบัดเทียนเนี่ย โอ้
เดี๋ยวให้พ่อเอาน้ำล้าง
เอานี่ขึ้นไปน้ำ อันนี้ขึ้นไว้นานรถนี่เนี่ย ของพี่เดือนด้วยนะ ยาถ่ายพยาธิกับวิตามิน พ่อเลินคุมข้างหลังนะคะ คราวก่อนช่างตอนไม่สบายพี่เดือนน้ำหนัก1,092ล้างมืออยู่ไปไวมาไวแต่ <laughs> แม่วอนกำลังมาเด้อพะนะ โอ้สวัสดีค่ะพี่ป้อยพ่อเสียมขับรถเดินดูน้องใช่ค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว บ่ต้องเส้นหยังเส้นตะเลิ่นเส้นแล้วไปเส้นซื้อนะ เส้นตะซื้อเขาทำงานพ่อ แม่วอนมา โอ้ยแม่วอนเพิ่นมาถึงแล้วบัดนี้เฮาก็สิเตรียมตัวกลับแล้วค่ะนี่ อึด ไปเลยลูกพี่
ฮะ ทุกไปอีก
รถใหม่จังไหนจังปิดประตูแห้งแท้ไปตามประตูเขาพังแท้
เอาพอเลื่อนบ่อยปิดแห้ง
<laughs> ไปแล้วกลับบ้านเราแล้วค่ะขวัญน้องปีใหม่ขวัญพี่เดือนกลับบ้านกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กบัดนี้สิไปเอาแม่แป้งโอ้แม่ตายมากเลยค่ะบัดนี้ แม่ตายนี้เราจะเดินมานะคะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายมาในตัวด้วย
ไกลนะ
เพราะว่ามันก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ช้างใหญ่นะคะเดินมาไหวนะคะ พอดีว่าพี่ปีเรามันช้างเล็กนะคะ เราก็เลยต้องใส่รถมากับพี่เดือนนะคะ
อ๋อพี่เรียนมาพอดี
พี่เดือนก็หมายเลขอยู่ใกล้ๆกันพอดีเลยค่ะ ก็ ต้องขอบคุณพ่อเลินแม่บอลนะคะที่ออกพี่10 ล้านมาให้ขี่ด้วย <laughs> ยังอยู่แต่ปิกอัพคันใหม่ค่ะบ่ท่านได้ขี่น้ำเพลินเลยปิกอัพคันใหม่ บ่ท่านได้นั่งตุ๊กตาหน้ารถเพลินอยู่ ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพ่อเสมนะคะจะไปขับรถนะคะ
ครับ
เวลาจะไปธุระทางอื่นหรือที่ไหนนะคะ แม่วอนก็จะมาเรียกใช้บริการพ่อเสม นี่ช้างสามเชือกที่เดินมาก่อนเรานะคะ แต่มาถึงเรา แล้วเราก็จะแซงไปอีกแล้ว
เราอยากรู้น้ำหนักช้างครับ
ถ้าท่านใดอยากรู้น้ำหนักช้างนะคะ ก็จะมาสั่งได้นะคะก็จะเอาช้างมาชั่งน้ำหนักดูค่ะ เดี๋ยวก็ได้ขี่ไปตลาด
ต้องอยู่
<laughs>
ในโครงการครับผม
เสียมิ่งเราต้องรอลุ้นนู่นแหละค่ะ หลังจากที่แยกกับแม่แล้วนะคะ ถึงจะได้ขึ้นมาชั่งนะคะ เสียมิ่งเราเพราะว่า มาไกลค่ะ เดินมายากรถพ่วงเนาะ เพราะว่าช้างเขาก็มากันเยอะด้วยค่ะ
ช้างเด็กเขา
ช้างเด็กเราก็ต้องให้เขาลงไป ดูข้างล่างนะคะ ต้องมาบอกมาเช็คชื่อบอกเขาว่าเรามาไม่ได้ เป็นเพราะอะไรเราถึงมาไม่ได้ โอ้ยดอกฟักติ๋วขาวอากลากอยู่ดอกฟักกุหลาบ ออกมาให้พ่อเสียมขับ แมนอยู่ค่ะรถใหม่ออกมาให้พ่อเสียมขับค่ะสวัสดีค่ะพี่เมษา ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย ฝ่ายลมด้วยนั่นข้างหน้า ลมบ่ ฝ่ายลมเลย สวัสดีนะคะ คุณพี่อภิญญา เราจะไลฟ์จนกว่าจะไปถึงบ้านนะคะ <laughs> ผู้ใดกินน้ำนี่ ก็เลื่อนบอก
ผม
ตรงนี้เขาจะทำท่อนะคะ ทำไอ้ท่อสูบน้ำระบายน้ำไปให้วัดป่า
น้ำ
บ้านจินดา โอ้ยเป็นคืนลูกลังพี่น้อง ตอนนี้ แม่สมหาคนมาหัดขับรถให้เด้อค่ะนี่ สิขับรถแล้วป่ะนี่สิหัดขับรถแล้ว บ่ได้บ่ได้
แม่นบ่
ต้องหัดขับรถก่อน
ย่ำสิหาผ้าหัดแท้ว่าโอ้ยพอท่านว่างเมื่อย
อย่าย่านเขาสิหัดละรถเป็นนั่นรถเป็นนี่ย่านเขาหัดขับรถเป็นแล้วย่านเขาหนีเด้บ่กล้าหัดให้นะ
พยานดักเป็นแล้วก็ได้พาแม่ว่อนพากันไปเลยสาวๆ
อันนี้อีหยังนี่พี่โชคกว่านี่เศร้าตกมันหรอบ่
เอาแล้ว
เออพ่อของจ่อยขาหลังนะคะ นี่เดินมาตรวจสุขภาพนะคะ จ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ศศินา ผมไม่นานเราคงได้เจอกันนะคะคุณปากแดงค่ะหนูสิล่อค่ะล่อ ถ้าแม่ FC ท่านใดมาก็ แนะนำตัวเองด้วยนะคะว่าชื่ออะไรนะคะแม่สมกับแม่บอนจะได้เรียกถูกจะได้รู้ว่าอ๋อ พี่คนนี้เอง ที่ สนับสนุน เด็กๆทุกวันทุกวันนะคะ รถไม่พอเสมขับหรือยังเจ้า พอเสมบ่ท่านได้ล่องขับรถไม่เขาลักล่องยัง
เคยขับรถใหม่เสียเคยขับแต่มือสองมือสามครับพวกหัวสิขับเป็นบ่
บ่ท่านได้ขับเลยค่ะนี่รถไม่พอเลื่อนพอเสมยังบ่ท่านได้ล่องเลย
เพราะรถใหม่แต่กุญแจเป็นบ่ได้ใส่ใส่ปุ่มเปิดเนาะบ่ เคยขับแต่คันเก่า
ใส่รีโมทใช้รีโมทเปิดนะคะรถใหม่นะคะ
ใช้รีโมทมีปุ่มเปิด ปุ่มสตาร์ทอ่ะ
ก็นั่นแหละมันก็รีโมทนั่นแหละ
ปุ่มกด
เออก็นั่นแหละเขาเรียก รถรีโมท ขนาดถ้าบ่เคยขับรถให้หยังหูเลย ค่ะพี่เดือนไปแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะนี่ตรวจเสร็จแล้วพี่เดือนกับพี่ปีกลับมาแล้วนะคะชั่งน้ำหนักเฉยๆค่ะ
ชั่งน้ำหนักแล้วก็รับยา วิตามินยาบำรุง
ไปชั่งน้ำหนักแล้วก็รับยาถ่ายพยาธิ ยาวิตามินซีแล้วก็ยาแคลเซียม ชุบ เพราะว่าช้างเด็กเขาจะให้แคลเซียมนะคะแต่ถ้าช้างโตแล้วเขาจะไม่ให้แคลเซียม รถพ่อเรือนก็เหมือนรถพ่อสิมนะ <laughs> แมนอยู่ค่ะแมนอยู่ รีโมทผ่านหมดก็ไปไม่ได้เหมือนกันพนาตอนพี่อ้วนว่า ไม่ใช่จะให้อยู่ไหนคะแม่สมอ๋อ นู่นเลยไอ้ทางจะเข้าบ้านท่าเรือนะคะ เมื่อเช้าเห็นพ่อใหญ่เหมาแกโพสต์ลงในไลน์กลุ่มนะคะ อยู่ทางไปบ้านท่าเรือเส้นไปสตึกแหละค่ะ ออกจากบ้านตราดไป ใกล้จะถึงบ้านแล้ว สวัสดีค่ะป้าต้อย ไม่ค่ะพี่เดือนไม่ตีน้องปีนะคะเพราะว่ามีพ่อเลินอยู่ด้านหลังนะคะพ่อเลินคุมอยู่ข้างหลัง สวัสดีค่ะพี่จิ๋วเหนื่อยจังลูกสาวตื่นมาเจอชื่นใจจัง จ้าจุ๊บจุ๊บนะคะ พักผ่อนบ้างนะคะ รถขึ้นคู่กันแท้หน้า นู่นหลังคาเขียวใกล้จะถึงแล้ว อันนี้คือสระการบินไทยนะคะรอบสระการบินไทย ที่เดือนหนักตันกว่านะคะ ตัน9 ตัน960
ปีหน้าก็ได้สองตันกว่าได้เลย
1,960 กิโล พ่อรนบอกว่าน้ำหนักลดนะคะเพราะว่าช่วงนั้น น้องไอพี่เดือนเราไม่สบายนะคะน้ำหนักก็เลยลดไป40 โล พี่ปีของเราตัน60 โล
ถึงตันสื่อ
เห็นใจจอยหน่อยๆยังสี่หอดตันอยู่เด้อค่ะนี่
ไม่น่าเชื่อ
โอ้แม่โมเมอยู่ข้างในกับ พ่อได้ยินเสียงรถมา อยู่ข้างในกับ น้องดาวนะคะแม่โมเมอยู่เป็นเพื่อนน้องดาวข้างในเลย ถึงแล้วถึงแล้ว ว้าวพี่ปีดีใจถึงบ้านได้ยินเสียงน้องดาวห้อง ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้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  ว้า อ้วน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 มีแม่โมอยู่ด้วย ส่วนข้างหน้าเราก็จะเป็นเสียมิ่ง สงสัยคุณตาพริกขึ้นไปแจ้งนะคะแจ้งบอกว่าน้องมิ่งขึ้นไปไม่ได้นะคะ ท่านใช้สะดวก ได้ฉีดวัคซีนโควิดหรือยังน้องเจียวค่ะ อ๋อโอ้กอไผ่ เด็กมาเข้าเรียนอ้วนท้วนสมบูรณ์ใช่ค่ะก็มีแม่แม่ FC นี่แหละค่ะ ช่วยเลี้ยงเด็กๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ ทุกๆวันทุกๆกำลังใจตั้งแต่เริ่มเปิดเรียนมาเลยนะคะ เด็กอ้วนดีใจ จุ๊บ เด็กอ้วนดีใจเห็นพ่อเห็นพี่มา โอ้ย ภาพแตกแล้วอ้าวถึงบ้านแล้วนะคะหายแตกหรือยังคะ โอ้โซเฟอร์เนี่ยก็ถอยรถบูได้จักเทือ สวัสดีนะคะพี่พลอย ตอนนี้ภาพหายแตกยังคะถึงบ้านแล้ว โอ้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าไม่ได้อ่านเม้นใดนะคะเพราะว่ารถอันนี้โพดรถเทือน
อ่ะ
เออ อันนี้ ยาพี่เดือน
เอาใหม่ก่อน
เอ้ย ไม่อยู่อ้ายไม่อยู่ตั้งแต่ของได้ล่ะ เอาหนุนว่ะ หนุนรอไว้ เดี๋ยวเอาสัมภาระมาเก็บก่อน อ้าวไปสั่งน้ำหนักซื่อๆเมน ไปสั่งน้ำหนักให้แม่งวดวันที่16นี่ <laughs>
ต่างบ่หลายสิ
ขึ้นไปกะบ่มีสร้างเนี่ย
เป็นรอบๆไปเป็นรอบเป็นรอบไปรอบมัน
เขาโอ้ยเขาบ่ค่อยท่านขึ้นไปกันว่างว่างเปล่า เดี๋ยวบัดนี้ก็ล่อเอาแม่ตายไป
เราก็ไปตัดหญ้ากันต้องมีดี
บ่แม่นสิหมดประเทศลาวบ่กลุ่มชาวช้างเป็นกลุ่มที่รักและสามัคคีกันที่สุด จ้า มาค่ะเขามากับกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเด้อ มาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ เสียมิงมารอรับพี่ทำไม มิงน้อยมิงน้อย มารับพี่หน่อยเร็ว
ไปเร็วมาเร็ว
<laughs> แต่ไปถึงปุ่นเนาะพี่ปีว่าบ่ทันกล้าลง
กล้าลงมาทีที่ไหนลงได้แบบนี้
ลงค่อยๆลงเอา เพราะว่าจอดในทางแล้วมันสูงไง มันบ่กล้าลง กดปัดดูให้ทุกครั้งที่ดูเจ้าจ้าขอบคุณค่ะ วะ แม่หางดีห่อนแล้วนี่ แดดไม่ออกแต่ว่าร้อนนะคะ มาแล้วมาแล้วลงรถแล้วค่อยๆลูกค่อยๆ อยู่ปุ่นมันสูง อยู่โรงพยาบาลมันสูงนะคะถนนมันสูงพี่ปีเราก็เลยลงยากไปพุ่นเปิดประตูให้แน่ เปิดประตูให้แน่ อะไร
ป้าด
มีคา มีคาอีกละตีควายนี่
ค่าน้ำข่อยค่าไฟข่อย680 บาท
<laughs> ไปแล้วผุนไปหาน้องแล้วก็หาแม่โมเม่แล้ว โอ้ย
ของพ่อใหญ่พริก200โอ้ของพ่อใหญ่พริก196
ไหน
ของเกษม230
ปัดโทเดือนนี้คือมาคักแท้
ของข่อย600
เปิดน้ำลงหมดขึ้น ปุ่นเปิดน้ำทิ่มไว้หมดขึ้นหมดตั้ง72 บาท <laughs> ทุกครั้งค่าน้ำจะไม่ได้จ่ายเยอะขนาดนี้ เฮ้ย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 เฟียแม่โมเม่ใหญ่เลยเอาอ่อนอ่อน มาถึงรถเอ้ยลงรถรีบวิ่งมาหาใหญ่เลยนี่ เฮ้ย คิดถึงมากคิดถึงมาก โอ้คนอ่อยไปว่าเป็นน้อยๆแล้วนะ <laughs> พี่เดือนเราลงมาแล้วนะคะนุ่น นึกว่าจะไปนานแป๊บเดียวเอง
เอาเถอะ
เดินไปแป๊บเดียว โอ้พี่ปีเราอยู่กลางนะคะ ปล่อยแม่โมเมนะคะกับพี่ปี เสียงแม่โมเมค่ะเสียงแม่โมเมข้าง นี่ก็เด็กๆก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะคะก็ อย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจของพวกเราเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว พี่ปีคนงามจ้าพี่ปีคนสวย คิดถึงกันนี่ผุนแต่ว่าไปอ่อนแม่โมเม่อยู่ อันน้องเพิ่นนี่ก็คือกันนี่โอ้ขันกลางไว้ขันกลางไว้ เอา ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออ ทั้งอยากไปหาแม่โมเมทั้งอยากมาหาน้องเอ้า สิไปทางใดดีเนาะบัดนี้ กินแล้ว
มาพี่มามา มาพี่มามา มา
เสร็จแล้วค่ะ ไปแป๊บเดียวค่ะ ไปชั่งน้ำหนักเฉยๆ เดี๋ยว
มามาโมมามาพี่
ทีนี้พ่อเสียมก็จะเอาแม่ต่ายไปนะคะ เฮ้ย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 ไปผูกพี่ปีแล้วก็ได้เอาแม่ต่ายไป
เออล้างกัน
เอาเสือกข้อออกนั่น หลายเส้นโพด เดินไปแป๊บเดียวแม่ต่าย
ว่ากับว่าจังปีใหม่ไปแน่
ถ้าปีใหม่ไปนี่บ่มีหมู่ปานนี้นะ บินแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
แต่มันมีคนขี้หายไป
พี่ปีนี่ได้ 1060แม่นบ่พ่อสิแม่นละเว้ย66หรือ60นี่แหละ
มามามา
ไล่มาแล้วกูพี่
1066
มาพี่มา
ลองย้อนไปดูตั้งแต่แรกๆนะคะ เพราะว่าแม่ได้ถ่ายไว้อยู่
มามาเฮ้ยนี่ก็เป็นมันมา
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่จิ๋ว ท้องใหญ่ค่ะ ท้องใหญ่มาก ไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราจะไลฟ์ช่องพังปีใหม่ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ พักเครื่องก่อนค่ะจักแป๊บก่อนเดี๋ยวสิไลฟ์พังปีใหม่ Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะ สวัสดีจ้าอ้วนครับก่อนอ้วนครับอ้วน แม่โมเมยังไม่คลอดนะคะ ครับครับก่อน ครับก่อนเร็ว เอ้ย สั่งได้สั่งได้ <laughs>
สั่งได้แล้ว